อยากที่จะมาทดสอบ กันให้เต็มรูปแบบนะครับ สำหรับพลอย Turmaline sapphire ก้อนนี้นะฮะ คือที่เรียกว่า Turmaline sapphire เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมดา sapphire หรือคอรันดัมเนี่ย มันจะมีชื่อเฉพาะของมันแล้วก็ ปกติจะมีอยู่สีเดียวนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่า พลอยก้อนนี้เนี่ย มี การร้าว ที่เปลือก ตรงส่วนบนนะฮะ ทำให้ ลักษณะของการสั่งสม แร่ธาตุนะฮะ ที่มีอยู่ ในตัวของพลอยก้อนนี้เนี่ยมีความแตกต่างกัน คือสีหลักเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียว green apple ก็คือเป็นสีเขียวแอปเปิล แอปเปิลเขียว แน่นอนว่าพลอยก้อนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบมาจาก beryl นะฮะเพราะว่า มีสีเขียวนะฮะ แล้วก็มีสีแดงด้วยนะ beryl เนี่ย ปกติแล้วก็จะทำให้เกิดสีเนี่ยสีในลักษณะที่เป็นสีแดงแล้วก็ สี ส้มในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่า ในลักษณะของทับทิมสยามเนี่ย สีของทับทิมสยามเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก สีของทับทิมหรือ รูบี้นะ โดยทั่วไป เพราะว่าทับทิมสยามเนี่ยเนื่องจากว่าการไหลของทับทิมสยามที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีออกไซด์นะของ เหล็กนะฮะก็คือเป็นสนิมเหล็กเนี่ย ซึ่งเราประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภูมิภาคที่เป็นร่องน้ำในสมัยโบราณนะฮะ คือเหล็กจำนวนมากเนี่ยน่าจะตกลงมาจากฟ้านะฮะ ซึ่งอัลกุรอานนี่ก็บอกว่าเหล็กนี้ไม่ได้เกิดขึ้น บ่งบอกชี้นะฮะว่าพระองค์ทรงประทานมันลงมาจากฟ้านะ คือการตกลงมาเนี่ยก็คือ ลักษณะมันเหมือนกับการที่มันตกลงมาในระหว่างอนุทวีปอินเดียนะกับทวีปเอเชียนะฮะ แล้วเมื่อตกลงมาตรงกลางเนี่ยนะมันก็ทำให้เกิดการ เคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ คืออนุทวีปอินเดียเนี่ยได้เคลื่อนตัวเข้าหา ทวีปเอเชียนะฮะแล้วก็มุดลงไปใต้เพลท ของทวีปเอเชียแล้วก็ดันให้เกิดภูเขาหิมาลัย นะครับและปัจจุบันนี้ ภูเขาหิมาลัยก็ยังคงสูงขึ้นบริเวณที่เคยเป็นแม่น้ำลำธารในแผนที่สมัยโบราณเนี่ยก็ถูกดันตัวยกสูงขึ้นนะ โดยเฉพาะในทะเลทรายโกบีซึ่ง เราพบนะฮะ ในแผนที่โบราณแล้วก็เราพบเมืองเก่านะเราพบเมืองเก่าแล้วในแผนที่โบราณเราก็พบว่า บริเวณนั้นเนี่ยเคยมีแม่น้ำไหลผ่านอยู่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นแม่น้ำละเป็นทะเลทรายเพราะว่า เนื่องจากว่ามันถูกยกตัวขึ้นนะจากการมุด ของแผ่นทวีปอินเดียเนี่ยนะฮะ ทำให้อินเดียเนี่ยเข้ามาติดกับทวีปเอเชียนะฮะแล้วก็เกิดภูเขาหิมาลัยแล้วดันขึ้นสูงขึ้น นี่ในการมุดขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็ เกิดการดันตัวดังนั้น พวกที่เป็นลักษณะของ เพชรนิลจินดานะครับพวกอัญมณีต่างๆที่ ธรรมดาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในแผ่นเนี่ยอยู่ประมาณใต้แผ่นเปลือกโลกเนี่ยนะครับ ที่มันเกิดการรวมตัวกันในชั้นลาวานะฮะแมกมาใต้โลกเนี่ย แล้วก็ธรรมดาแล้วมันจะถูกปะทุขึ้นมานะ ถูกดันปะทุขึ้นมา จากภูเขาไฟแต่ในลักษณะนี้มันเหมือนกับมันถูกดันขึ้นมาทั้งแผงนะครับแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นแล้วก็ มีการหลุดล่อนนะครับจาก ภูเขาหิมาลัยนะ จากทิเบตนะฮะแล้วก็ ไหลลงมาที่ ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ทางตอนเหนือของพม่าในสมัยโบราณนะเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ยาวลงมาตั้งแต่อินโดจีนจนกระทั่งถึง ยาวลงมาตั้งแต่ปูตาโอนะฮะจนกระทั่งถึงอินโดจีน ก็คือกินพื้นที่ในส่วนที่เป็น รัฐฉานนะครับ ของพม่าในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดเป็นแม่น้ำหลายๆสายนะครับ ไหลไปทางประเทศจีนก็เป็นแม่น้ำเหลืองก็คือแยงซีเกียงนะครับ แล้วก็แม่น้ำหงเหออันนี้อยู่ทางด้านตอนบนนะฮะส่วนทางตอนใต้เนี่ยก็คือจากทิเบตลงมาใต้ทิเบตนี่ก็จะเป็นประเทศพม่าแล้วก็เกิดเป็น แม่น้ำเป็นทะเลสาบใหญ่นะครับ แล้วก็ แม่น้ำที่ไหลลงมาจากเบื้องล่างเนี่ยมันก็จะเป็นแบ่งออกเป็นสี่สายนะก็มีแม่น้ำโขง แม่น้ำสารวินนะครับแม่น้ำสะโตงแล้วก็ แม่น้ำอิราวดี มันไหลไปส่วนมากอยู่ในประเทศพม่าเราจึงพบพวกอัญมณีนะจำนวนมากอยู่ในประเทศพม่า ในขณะเดียวกันแผนที่ของทวารวดีโบราณเนี่ยที่เราพบจาก การเขียนของอัลอิดรีซีเนี่ยนะฮะ ที่เดินทางผ่าน ทะเลทวารวดีในสมัยโบราณเนี่ยก็พบว่า พื้นที่ในส่วนที่เป็นภาคกลางตอนใต้เนี่ยมัน ไม่ติดกับภาคใต้ตอนบนนะมีร่องน้ำนะครับ ดังนั้นตะกอนของสนิมเหล็กเนี่ยที่มาจากอินเดียจะถูกพัดมาจาก มหาสมุทรอินเดียแล้วก็เข้ามาทาง อ่าวทวารวดีแล้วก็ทะเล นั้นในสมัยโบราณเนี่ยมัน เป็นทะเลที่เวลาที่มีน้ำหลากเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปถึงละโวก็คือ ขึ้นไปจนกระทั่งถึง ลพบุรีนะฮะหรือไม่แน่อาจจะไปถึง เขาเรียกว่าในสมัยโบราณเขาเรียกซีรีนาวหรือสีนาว นะเมืองของ ที่ปกครองโดยพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะก็คืออาจจะขึ้น คือแม่น้ำจะต้องใหญ่นะแล้วก็ขึ้นไปถึง พิษณุโลกซึ่งพิษณุโลกที่บอกว่าเมืองสองแควเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวนะฮะแล้วก็ทำให้เส้นแม่น้ำโขงโบราณเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ธรรมดาแล้วเนี่ยลุ่มน้ำยมเนี่ยจะเป็นลุ่มน้ำที่ ไปติดต่อกับแม่น้ำกกแล้วก็ขึ้นไปถึงแม่น้ำโขงนะแล้วก็ทำให้ แม่น้ำโขงโบราณเนี่ยไหลผ่านลงมาพาดกลางประเทศไทยนั้น ในสมัยโบราณเวลาที่พม่าทำสงครามกับประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีน้ำท่วมสูงนะครับ น้ำจะท่วมสูง แล้วก็ไม่สามารถที่จะยึด ประเทศไทยได้ในช่วงน้ำหลาก เวลาที่ ลงมาจากทางด้านตอนบนนะผ่านเชียงใหม่มาตีมาได้จนกระทั่งถึงอยุธยาเนี่ย เวลาเกิดฤดูน้ำหลากแล้วตรงนี้จะน้ำสูงมากนั้นเกาะเมืองอยุธยาเนี่ยก็จะรอดพ้นนะจากการโจมตีของพม่า แต่เมื่อในสมัยพระนเรศวรเราเกิดการเปลี่ยนแปลงของ ทิศทางน้ำจากแผ่นดินไหวที่วังเจ้านะ จากรอยแยกวังเจ้าเนี่ยก็ทำให้แม่น้ำ โขงเนี่ยเปลี่ยนไป นะ แล้วก็ในช่วงหลังสุดเนี่ยผมเคยเห็นแผนที่สมัยโบราณในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ก็ยังไหลมาทาง กลางประเทศไทยนะแต่ว่ามันมีการเบี่ยงไปทางประเทศลาวแล้วนะครับแม่น้ำโขงที่ ไหลไปทางประเทศลาวเนี่ยเกิดขึ้นที่หลังนะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญก็คือบรรดาพวก วัด โบราณนะวิหารของ ฮินดูไม่ว่าจะเป็นโยนีหรือศิวลึงอะไรต่างๆซึ่งถูกน้ำท่วมนะ บริเวณที่เป็นทะเลสาบ โตเลสาบในปัจจุบันนี้นะครับ งั้นเมื่อมันไหลผ่านลงมากลางประเทศไทยเนี่ยนั่นก็หมายความว่า ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นแร่เอิร์ธหรืออัญมณีต่างๆก็ไหลผ่านลงมาด้วย ก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไหลมาเพราะว่า พบจมอยู่นะ อยู่ประมาณอยู่ทางตอนเหนือของจันทบุรีนะครับแล้วก็ จมอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่แม่น้ำนะแต่ว่าเหมือนกับแม่น้ำเนี่ยมันได้แห้งไปจนกลายเป็นแผ่นดินไปแล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะของ พลอยก้อนนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วมีหกเหลี่ยมนะแต่ว่า ลักษณะเหมือนกับการถูกขัดสีนะมาจากการไหลของน้ำจนกระทั่งว่ามีลักษณะมนในลักษณะที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีการกระแทกแล้วก็มีการร้าวทำให้ สี ของที่ได้ผลกระทบจากสีเขียวเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าไปปนในส่วนนี้ในส่วนนี้เวลาลงมาแล้วอาจจะเจอ การซึมซับแร่โครเมียมนะครับแล้วก็เมื่อลงมาถึงไทยแล้วเนี่ยก็มีการซึมซับเหล็กเข้าไปด้วย มันทำให้มีความแข็งนะพลอยที่ได้ในประเทศไทยจะมีความแข็งมาก ผมจะทดสอบนะครับ จาก การกรีดจริงนะครับโดยการใช้พลอยที่มีความแข็งที่มีความแตกต่างกันแล้วก็ใช้เพชรด้วยนะฮะ พลอยที่เราใช้ในการทดสอบนี้ก็คือเป็นพลอยจากแอฟริกานะครับ ก็คือเป็นทับทิมจากแอฟริกาซึ่งแน่นอนนะมีความแข็งอยู่ที่9 Mohs scale นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พลอยมรกตเขียวส่อง นะครับที่ได้มาจาก จันทบุรีนะครับมีความแข็งเนี่ย9บวกนะฮะ9บวก พลอยหรือทับทิมนะที่ได้จากจันทบุรีจะมีความ ลักษณะที่เป็นพลอยเนื้อเพชรก็คือมีความแข็ง9บวกนะครับจนกระทั่งถึง10ได้นะเรียกพลอยเนื้อเพชร เราจะใช้ทับทิมนะครับในการกรีด เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่อง ตรวจใช้ความร้อนเนี่ยหรือว่าใช้ไฟฟ้าเนี่ย บางทีแล้วเนี่ยการมี สนิมเหล็กอยู่ภายในนะครับหรือการมีแร่ที่เป็นสื่อตัวนำอยู่ภายในเนี่ย ก็จะทำให้เกิด การเพี้ยนเนี่ยความจริงแล้วความแข็งอาจจะไม่ได้แข็งจริง นะครับแต่ถ้าหากว่า เราตั้งเอาจาก การใช้อัญมณีแต่ละชนิดซึ่ง ตั้งความแข็งอยู่นะเป็นที่รู้จักกันในทางของ Mohs scale ก็คือถ้าเป็น sapphire หรือทับทิมเนี่ยก็จะแข็งอยู่ที่9 Mohs scale นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นมรกตเขียวส่อง ครับอันนี้จะแข็งอยู่ที่ประมาณ9บวกเนี่ย9บวก ก็เจอในประเทศไทยและมีออกไซด์ของเหล็กปนเข้าไปด้วยจึงมีความแข็งกว่า พลอยที่ได้จากแหล่งอื่นนะครับเราจะใช้ทับทิม นะ กรีดก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่น เป็นหน้านะฮะ กรีดให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นทับทิมนะครับ จากแอฟริกานะ ความแข็ง9 Mohs scale ก้อนใหญ่นะครับผมใช้กรีดและกดแรงมากเลยนะ เราจะมาดูว่า ทับทิมที่เราใช้กรีดลงไปบนพลอยก้อนนี้เนี่ย ถ้าเป็นพลอยที่เป็น เนื้อที่เป็น7 Mohs scale อย่างเช่น พลอย ที่เป็น <coughs> พวก ควอตซ์เนี่ยนะ จะต้องเป็นรอยนะเป็นรอยลึกนะ อันนี้เรามาดูกันว่า เป็นรอยลึกไหม จากการกรีดด้วยกับ ทิม จะส่องดูใกล้ๆนะ จากการส่องการกรีดด้วยทับทิมนะซึ่งมีความแข็งอยู่ที่9 Mohs scale เนี่ย ก็พบว่าเป็น มีรอยนิดๆนะฮะ หรืออาจจะไม่ใช่รอยแต่ว่าเป็นร่องรอยที่มันตกค้างอยู่ จาก การที่ทับทิมเนี่ยสึกกร่อนลงมานะ มันไม่ได้เป็นรอยร่องลึกลงไปนะ นี่นะดู ลักษณะของมันก็คือเป็น เหมือนกับ เราใช้สีทาแล้วก็เรา ขูดสีออกไม่หมดนะฮะ อันนี้ทับทิม จากแอฟริกา 9 โมสเกลนะฮะอันนี้ เขียวส่องนะครับ เขียวส่องเนี่ยก็คือรู้กันว่า มีความแข็งที่9บวกนะครับ เราใช้เขียวส่องกรีดเหมือนกัน นี่ใช้เขียวสองกรีดนะฮะ นี่ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือใช้ความแหลมนะเมื่อกี้นี้ใช้ความหนาด้วย ทีนี้เราลองมาลบรอยดูว่า รอยที่2นะครับที่กรีดลงไปเนี่ย ทำอะไร ให้กับพลอย ก้อนนี้ได้หรือไม่ ถ้าทำได้จริงๆแล้วลงไปลึกจริงๆมันก็จะเป็นลักษณะของ ก็คืออย่างที่บอกเป็น Turmaline เป็น beryl นะฮะซึ่ง แน่นอนว่ามันก็อยู่ประมาณ 7-8 ซึ่งก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ อันนี้ใช้เขียว2กรีดนะฮะ ใช้เขียว2กรีดลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเกิดเป็น รอยเหมือนกันนะครับ รอยก้อนนี้นี่อาจจะอยู่ใน ลักษณะที่เรียกว่าหยกนะฮะหยก คือหยกนี่จะมีความแข็งตั้งแต่ประมาณสัก6 โมสเกลนะครับจนกระทั่งไปถึง8โมสเกล ครับ ผมอยากให้รู้รอย ขยายให้กว้างนิดนึง ถ้าเราไม่ดูกันให้ชัดๆลึกๆเนี่ย เราก็จะคิดว่า มันทำให้เกิดริ้วรอยได้ ลึกนะแต่ว่า เราดูรอยเก่านะฮะที่ผมกรีดบริเวณนี้เนี่ย เห็นไหม ไม่เกิดรอยนะก็คือการใช้ทับทิมเนี่ย ก้อนใหญ่นะ มันไม่ได้เข้าไปในเนื้อนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ส่วนนี้เห็นชัดเลยนะ ส่วนนี้ก็คือเขียวส่องซึ่ง มีความแข็งอยู่ที่9 Mohs scale นะฮะ9บวก เราพบว่ามันก็มีรอยตกค้างนะของเขียวส่องแต่ว่า มันลงไปลึกไหม นะครับลงไปลึกหรือเปล่านี่ก็ ไม่ลึกนะฮะไม่ลึก ถือว่ามีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่ก็เป็นรอยนะก็คือถ้าของที่มีความแข็งพอกันมันก็ทำอะไรกันได้อยู่ พลอยก้อนนี้เนี่ย น่าจะมีความแข็งอยู่ที่9บวก นะครับ เกิน8มาแน่นอนนะฮะ9ธรรมดานี้ก็คือไม่เกิดริ้วรอยแต่ว่า เมื่อใช้เขียว2ที่มีความแข็งอยู่ที่9บวก ก็มีรอยนะแต่ก็ไม่ใช่รอยลึก นี้เราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว มันแข็งเกินจาก9ไปไหม อันนี้เราจะใช้ เพชรนะ เพชรที่เป็น อุตสาหกรรมเลยนะ ที่ใช้ตัดกระจกซึ่งความแข็งของเพชรเนี่ย ก็คืออยู่ที่10นะฮะ10อยู่แล้วนะ ทีนี้มาดูกันว่าที่แข็งขนาดหินกากเพชร40เนี่ย ทำอะไรได้ไหมจะทำให้ก้อนนี้แตกไหมฮะ ลองดู นี่เราใช้กรีดกันเลยนะ เห็นเลยนะครับว่าเป็นรอยนะเป็นรอยลึกลงไปเลย แน่นอนว่าความแข็งของพลอยก้อนนี้ ถึงแม้จะดูสวยนะฮะ แต่ว่า คืออันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นรอย เป็นรอยที่เป็นรอยลึกลงไปนะฮะ นั้นพลอยก้อนนี้ ไม่ได้อยู่ในลักษณะที่จะเป็นเพชรได้นะ ความแข็งนั้นอยู่ที่ประมาณ9บวก นิดๆนะฮะ เพราะว่าถูก เขียวส่องซึ่งมีความแข็งประมาณ9ถึง10เนี่ย ทำริ้วรอยได้นิดหน่อยนะแต่ว่าเวลามาเจอ กับเพชรนะฮะ กับเพชร ซึ่งตามมาตรฐานโมสเกลเนี่ยใช้ มาตรฐาน 10นะฮะ10โมสเกลเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เกิดรอยนะ ลงไปนะ เป็นรอยลงไปนะ ลงไปในผิวนะครับ ดังนั้นมาตรฐานของพลอยก้อนนี้นั้นก็คืออยู่ในมาตรฐานของ sapphire นะฮะ คืออยู่ในมาตรฐานของหยกนะครับซึ่ง ถ้าเป็นหยกก็คือ อยู่ที่ ก็คือเป็นหยกที่มี2สีนะ3สีนะสีหลักก็จะเป็นสีเขียว green apple นะฮะ อันนี้เปลือกนี่จะมี ออกไซด์ของเหล็กเนี่ยสีเป็นสีเหลืองเนี่ยเกาะอยู่นะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีสีแดงนะที่ได้จากเบเรียล <coughs> หรืออาจจะเป็นโครเมียมนะแต่ว่าเวลาที่เราใช้แสงอินฟราเรดส่องเนี่ย เนื่องจากว่ามีออกไซด์ของเหล็กเข้าไปในเนื้อพลอยเนี่ยค่อนข้างเยอะมันจะไม่เรืองแสง เหมือนพลอยที่ได้จากแหล่งอื่นๆนะครับ นี่ผมเคยทดสอบมาละนะฮะ อันนี้ก็จะมี3สีนะฮะมีสีส้มนะฮะ สีแดงนะครับ ดูไกลๆนี่เห็นชัดเลยนะ แล้วก็มีสีเขียว นะครับ แล้วก็มีออกไซด์ของสีเหลือง อยู่ข้างนอกนะครับอันนี้สวยมากนะฮะเป็น green apple นะฮะอยู่ในมาตรฐานของ หยกนะครับ ถามว่าเป็นหยกจักรพรรดิไหม ผมว่าได้นะ ถ้าจะเป็นหยกจักรพรรดิเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ห่างอะไรนะเพราะว่า เนื้อข้างในเนี่ยสวยมากนะแล้วก็สวยเย็นด้วย ดูลักษณะแล้ว เย็นตานะครับ เย็นตานะครับ แต่เขาเนื่องจากว่าเขามีหกเหลี่ยม ครับนั้นการที่มีหกเหลี่ยมของเขาเนี่ยเขาอยู่ในมาตรฐานของ sapphire หรือคอรันดัมนะครับแต่ว่า เขาก็ไม่ได้แข็งมากในลักษณะที่ จะเกินจาก ทับทิมธรรมดาที่เกรดแอฟริกานะครับซึ่งมีความแข็งอยู่ที่9 Mohs scale นะครับ แต่ว่าเมื่อเข้ามากระทบกับ การกรีดของ หยกเขียวส่องนะครับ รอยหายไปแล้วนะ เนี่ยนะครับ รอยเนี้ยนะฮะ มันก็เกิดปฏิกิริยากันนั้นความแข็งเขาอยู่ที่9บวกนะฮะ พอๆกันกับหยกเขียวส่องแต่ว่าถึง10ไหม ไม่ถึงนะฮะเพราะว่า เวลาใช้เพชรนะ กรีดลงไปแล้วเนี่ยเกิดร่องรอยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ เขาแข็งอยู่ที่9บวกซึ่งเขาอยู่ในมาตรฐานของ sapphire หรือคอรันดัมนะครับแต่ว่า เขามีสี เหมือนหยกนะครับ แล้วก็ มี3สีด้วยนะครับตรงเรียกว่า sapphire Turmaline นะครับแต่ว่าสีเขาเป็น green apple นะครับเหมือนกับสีหยก นะครับเขาจะสวยกว่า มรกตเขียวส่องนะครับซึ่งจะเป็นสี ออกไปค่อนข้างเขียวในลักษณะเขียวขี้ม้านะฮะ แต่นี้จะเป็นความเขียวของ green apple นะฮะ ซึ่งสวยมากนะครับในกรณีนี้ งั้น อันเนี้ยนะครับ ผมในฐานะของผู้วิจัยเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะ ขายออกไปนะครับเพื่อที่จะ หางบประมาณมาทำทุนในการวิจัยต่อ แล้วก็จะใช้ในเรื่องของการตะบะรุก็คือเอาไป ทำในส่วนที่เป็น ศาสนากุศลด้วยนะครับ ในส่วนที่จะอาจจะเป็นเรื่องของการ ช่วยในเรื่องของการสร้างอาคารเรียนนะครับ สอนศาสนานะอัลกุรอาน แล้วก็สอนศาสนาแล้วก็ในส่วนที่ เอาไปเป็นทุนการศึกษาสำหรับ เด็ก ที่ยากจนเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กที่เรียนศาสนานะซึ่งเขาไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนเนี่ยเขาก็ได้รับมาตรฐานของการ อินมุนยุตะฟะอูบีฮีนะตะฟักกุฟิดดีนก็คือคนที่มาเข้าทำความเข้าใจศาสนาซึ่งถือว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่านะ ของประชาคมอิสลามนะครับซึ่ง ผู้ที่มาเรียนมาศึกษาความเข้าใจศาสนาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่อยู่ในฟีซาบิลิลละห์นั้นคำว่าการใช้คำว่าฟีซาบิลิลละห์เนี่ย ไม่ได้ใช้คำว่ามูจาฮิดุนมันจะเหมือนกับฟุกรอหรือมูจาฮิดีน เนี่ยไม่ได้ใช้ คำที่เป็นคำ ในลักษณะที่เรียกว่า ในภาษาอาหรับเนี่ยใช้คำในลักษณะที่ก็ เป็นตัวแทนเช่นฟาอิลุนก็คือผู้ทำอะไรเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าอิสมุฟาอิลนะไม่ได้ใช้อิสมุฟาอิล ที่แสดงถึงตัวตนของผู้ที่ทำงานในส่วนนั้นแต่ใช้คำว่า วะฟีซาบิลิลลาห์และในหนทางของอัลลอฮ์ งั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ สำหรับผู้ที่ทำงานในหนทางของอัลลอฮ์ นะครับเช่นการทำความเข้าใจศาสนาการศึกษาศาสนานั้น เขาก็อยู่ในส่วนหนึ่งของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตองค์กรที่ทำงานศาสนาก็มีสิทธิ์ได้นะครับ ในเรื่องของฟีซาบิลิลละห์ในส่วนนี้นะฮะ นั้นถึงกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มคนยากจนและคนอนาถา แต่ว่า ส่วนที่สำคัญก็คือกลุ่มที่7นี้เป็นกลุ่มที่จะทำให้ศาสนานั้น ดำเนินต่อไปได้เป็นกลุ่มของบุคคลที่จะต้องออกมายืนหยัด ในการที่จะรักษา นะครับหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้นำในการที่จะให้โลกเนี่ย ยังมีมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ได้อย่างถูกต้องตามที่มาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดไว้ ดังนั้นเราก็มีหน้าที่ในการที่จะให้การสนับสนุน ถ้าพลอยก้อนนี้ขายได้นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็คือ เอามาเลี้ยงดูครอบครัวอีกส่วนหนึ่งก็คือไปเป็นทุนต่อยอดในเรื่องของการวิจัยนะครับ แล้วส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้ในเรื่องของศาสนกุศลนะครับ สาธารณกุศลนะ ท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ จากเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ 0859129719 นะครับ ดูกันให้ชัดๆดูกันให้ใกล้ๆ ว่าพลอยก้อนนี้หนักเท่าไหร่นะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะว่าอันนี้วัดเป็นกรัมนะฮะ มาตรฐานเป็นกรัมนะครับ กี่กรัมนะ หนัก672กรัมก็คือครึ่งกิโลกว่าๆนะครับเป็นพลอยที่สวยงามนะฮะ สีแดงอันนี้โดนแสงไฟนะฮะ ถ้าโดนแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเห็นความงามนะ มีสีแดงสีส้มแล้วก็มีสีเขียว อยู่ในตัวของมันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่672กรัมนะครับ